สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มคุณดินนะครับ แปลงสละสุมาลี Organic นะครับ ตรงนี้ ปลูกเพิ่มนะครับ ปีนี้ ทั้งหมด ส่วนด้านบนจะเป็น ห้าสิบห้า ต้นนะครับ แล้วก็มุมด้านล่างอีก สี่สิบสอง ต้นนะครับ อายุ ห้า เดือนเต็มแล้วครับ ดูการแตกตา แตกยอดนะครับ ตั้งตัวนะครับ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ การดูแลนะครับ ผมจะฉีดน้ำหมักปลา ซูเปอร์ฮอร์โมน น้ำหมักดอกหญ้าอึดนะครับ แล้วก็ธาตุสังกะสีเหมือนสละต้นใหญ่นะครับ ทุก สิบห้า วัน การให้ทางดินผมจะให้ เอฟ พลัส ต้นละ สองขีดนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักจากขี้เค้กทุก สิบห้า วันต้นละ สามถึงห้า กิโลกรัม ทุก สิบห้า วันสลับกับจุลินทรีย์ เอฟ พลัส นะครับ ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ ห้า เดือนนะครับ ข้อดีของการใช้จุลินทรีย์และน้ำหมักปลาต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการแตกกอนะ ซึ่งปกติเขาต้องอายุประมาณปีกว่าๆนะครับ ถึงจะเริ่มแตกกอ แต่ของผมนี่อายุ ห้า เดือนครับ หลายต้นมีการแตกกอที่ดีนะครับ รวมถึงกล้วยนะครับ ก็จะแตกกอดีมาก สังเกตดูนะครับ ผมเคยสอบถามพี่ๆที่เอาไปปลูกนะครับ ประมาณ สาม ปีบางคนเขาบอกว่าของเขาไม่แตกกอเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นของการใช้จุลินทรีย์และน้ำหมักปลานะครับ แตกกอนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ สละเขาเวลาเขาแตกใบใหม่สีเขาจะอ่อนๆแบบนี้นะครับ ตอนแรกยอดจะออกสีแดงๆเข้มๆหน่อยนะครับ พอเริ่มบานก็จะออกสี เหลืองๆก่อนแล้วก็จะกลับมาเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงเราต้องช่วยคลุมไปก่อนนะครับ ป้องกันแดดเผาใบ ผมก็จะให้น้ำวันละ สิบห้า นาทีนะครับ เป็นระบบสาย พี อี นะครับ แบบนี้นะครับ วันละ สิบห้า นาที ช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ปลูกหมากเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ มีกล้วยไข่ ส่วนแปลงด้านในนู้นอายุปีสองเดือนแล้วครับ ความสูงก็ประมาณ สาม เมตร การแตกกอก็ค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันครับ แปลงนี้ก็เป็นสละอายุ ห้า เดือนนะครับ ใครสนใจนะครับ วิธีการปลูกแบบ Organic ต้นพันธุ์นะครับ สามารถติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ นี่อายุหนึ่งปีกับสองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้า แสงกำลังสวยนะ ก็เดินชมแปลงสละกัน ก็เป็นการปลูกครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ศึกษาแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเอง อนาคตผมก็จะทำคลองไส้ไก่ทั้งแปลงนะครับ เพื่อให้สละได้ความชุ่มชื้น เขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ แล้วก็สามารถปลูกบนที่ดอนได้ เพราะตรงนี้เป็นที่ดอนนะสูงมาก หมากก็ค่อนข้างโตแล้ว ครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็เดินชมสวนกันนะครับ สวัสดีครับ